I put my feelings on safety so I don't
ถ้าเพลงดังไปบอกนะครับ ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับเดี๋ยวจะออกไปกินหมูกระทะเนี่ยครับนี่สั่งหมูกระทะมากิน ไลฟ์ถึงกี่ทุ่มเหรอครับ รายการเราน่าจะจัดถึงประมาณ3 ทุ่ม3 ทุ่มนิดๆครับผม เลทได้นิดหน่อย Say hi to everyone. Thank you. ขอบคุณครับ เป็นกินคลีนครับผมเป็นหมูกระทะคลีนครับแต่ว่า หมูคลีนอะไรอย่างงี้ ขอบคุณครับ โอ้คนดูเป็นแสนเลยอะ <laughs> หมูคลีนเป็นยังไงก็เป็นหมูคลีนเป็นหมูที่ล้างแล้วครับผม You keep you. How was your day? It was good. Just like before. Your favorite song? ช่วงนี้งานยังยุ่งไหมครับจริงๆช่วงนี้ดีขึ้นครับช่วงนี้ ก็ มันก็มีงานยกเลิกบ้างครับก็ ดูแลสุขภาพมันด้วยครับช่วงนี้ยังไงก็ ไม่จำเป็นไปไหนก็อยู่บ้านช่วงนี้ผมก็พยายามจะ อยู่บ้านมากขึ้นเหมือนกันครับ What's the music you playing now? Trip by Ella Mai. Maybe you should check it out. Trip, Trip. ดูแลตัวเองดีๆนะขอบคุณครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ปีหน้า27 ธันวา อายุครบ 24 เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งนะครับ